มื้อนี้เฮาพากันมาหาเห็ดกันเด้อค่ะพี่น้องเอ้ยอยากกินแกงเห็ด ตัวคมพ่อเห็ด ของเช้านี่
อืม
นั่น
ก็พี่น้อง
เห็ดก็ อ่ะ เห็ดชุดแรกของเฮาเนาะค่ะ เอาหาเบิ่งอีกดูตัวคมเพื่อมันมี พิกัดของเฮากับผู้เล่นค้าคือเก่าเด้อจ้ะพี่น้อง หลังจากที่เฮาลงน้ำไปโดนเนาะค่ะโอ้นี่ได้ตู้เห็ดเผิ่งอะ เห็ดเผิ่งดอกนี่ดิ
อีกดอกห
เอ
นึง
อ น่ะ
ผึ่งยังก็ไหนยาย เพิ่นเอิ้นผึ่งยัง
เห็ด เห็ดเผิงเข่าเห็ดเผิงเหลือง บางหม่องเพิ่นก็เอิ้นเห็ดเผิงซาลาเปา เห็ดหน้าขาวพี่น้อง ดอกหนึ่ง พออีกแล้วพี่น้องเห็ดเผิงนกยุงจ้าดอกเดียวส้นโท นั่น เอ้ยพี่น้องเอ้ย พอเห็ดเผิงเขาอยู่สามดอก ยังดีอยู่ดอกพี่น้องยังแกงได้อยู่ คิดอยากกินเห็ดเผิง ก็เลยพากันขึ้นมายามเบิ่งโคก อันนี้คลิปใหม่เด้อจ้ะพี่น้องเอ้ยบ่แม่นคลิปเก่า <laughs> คลิปใหม่ ก็จะว่า เก็บเห็ดมาตั้งแต่ยามใดบุจังค่อยเอามาให้หมู่เบิ่งก็สิว่าอีกละ นี่ละ ตั้งแต่เช้าฮอด
สามสิบเอ็ด
สวย
สามสิบเอ็ดตุลา
สามสิบเอ็ดตุลาพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ
ภูแลนคา
พิกัดภูแลนคา
โคกบ้านเฮา
โคกบ้านเฮานี่ละ ปลาทั้งปลาก็เงียบกริบแล้วพี่น้องมันบ่มีเห็ดออกก็เลยบ่มีผู้ใดขึ้นมาเยี่ยมมายามเพิ่น หามาแต่เช้าฮอดเที่ยงก็ได้ซ้ำนี่ล่ะ เอาเฮามาสรุปกัน ตอนลงภูพุ่นละพี่น้องหาต่อไปอีกเบิ่งลองมึงดู หาเที่ยมันมีให้เก็บอีก หัวก็พอ <laughs> เฮ้ย คิดอยากกินแกงเห็ด พากันลงแต่น้ำแต่ท่า พอเห็ดนาขาวอีกดอกหนึง อืม ก็สิไปทางเขาแน่ล่ะล่ะแต่ว่ากับพอแกงได้อยู่ดอกพี่น้อง เก็บก่อนเนาะ โอ้ ตัวผมพอแต่ละดอกนี่บ่ธรรมดาเลยพี่น้องเอ้ย เอา แข็งได้อยู่ดอกแข็งอยู่บ่ตู้
โอ้ดีดี
เออเอา อืม เก็บเล็กผสมหน่อย <laughs> เอา อ่อนๆอยู่กับมีบัดที่นี่เอา ดอกเดียวกำผ้าน้อยๆพี่น้องเอ้ยป่ะ ถ้าเองเก็บเอง
สัมผัส
แม่นละโงกกำผ้า เป็นโปลิโอแล้ว <laughs> ไปตืมกันพอได้แกงสดน้ำมันฮ้อน ยามมันบ่มี
ลงลงเจียวฮะ
ฮะ
ลงลงเจียวฮะ
แม่นลงนี้
ว่านเป็นเขา
ดอกนึง
โอ้สองดอกพี่น้องเอ้ย
อืม นั่นเอา ไอ้ตา สิได้พ่อแกงแท้ๆละบัดที่นี่ เห็ดนั่นแน่เห็ดนี่แน่ผสมผสานกันเขา โอ้ พออีกสองดอก เอาได้บ่เนาะนี่ อืม แกงได้บ่เนาะพี่พี่น้องเอ้ย แยกกันหากับตุกคม อืม ยามเห็ดอึดเห็ดอยาก น่าจะแกงได้ เอาไว้ก่อนดอกพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่มีผู้ใดมาหานางเน่าไปแล้ว อืมไว้เป็นเที่ย ไปเบิ่งดอกนี้ว่าสิดอกนี้สิเอาได้บ่สองดอก สองดอกสองดอกเอาได้บ่ เบิ่ง เอ้ยพอได้พอได้เห็ดอึดเห็ดอยาก เป็นตะแกงได้อยู่ดอกแกงได้แกงได้พี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง ได้ได้ได้ เก็บ โอ้ ตัวคมว่าพระเอกกับนางเอกกำลังจีบกันสั่นรุ่นนี้ เอา เอาได้บ่
อ๋อได้
ได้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 เอา เกือบแม่นมาบ่ทัน หาอีกพี่น้องหาอีก
อืม ติดเตี้ย
เน่าเน่าไว้เป็นเสื้ออันนั้น ข่อยมานี่แล้วข่อยบ่เหลียวไปเบิ่งนั่น <laughs> ข่อยพวกข่อยเหลียวลงไปทั้งฝ่า หมู่ใหญ่เลย แต่มันหอกเน่า
มันจะที่นี้ แต่ที่นี้ร้อนเรื่องนะดูสิ
เออ
ไปหาเรื่อง
เอาละหาไปหาลงไปพุ่นแล้วเน่าเบิดจ้ะ โอ้ยพออีกแล้วพี่น้อง เอ้ยแกงได้อยู่ดอกอื้อ ขาหักทิ่ม ได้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 เห็ดอึดเห็ดอยากเอาพอได้อยู่ดอกแกง <laughs> แกงแกงตัวเองนะคะแกง ตู้คมพออีกท่าน เอาได้บ่ล่ะเถ่า
กำลังกินเบ้า
อืม เด้ออย่ามาบ่ทัน อย่ามาบ่ทันพี่น้องเอ้ย เอาหาเบิ่งอีกเอา ได้แกงเดินนี่ได้แกงโอ้นี่เห็ดแดงอะเถาะ เห็ดแดง เห็ดแดง เห็ดแดงเห็ดน้ำหมัก หาทั่วมันขึ้น หาอยู่ โม่บ่ใหญ่เลยวะออกเน่า เน่าทั้งเอาได้ทั้งบ่เอาบ่ได้
ก็ได้ก็ กินเพื่อได้
เถ่าเอ้ยเก็บมาเก็บมาเก็บ เห็ดเผิ่งนี่ยังเขาเห็ดเผิ่งนี่ละแซ่บคักขึ้นว่าเห็ดเผิ่งกำมะหยี่นะ อาดดอกงามๆ
สองดอก
สองดอกเลียงอุ้ยหุย โอ้ยบ่คิดว่าสิพอ ว่ามันสิบ่ได้กินแล้วพี่น้องเอ้ยอู้เสียเท่าเท่าเท่า สองดอกจะเหยียบได้ตอกดอกนั่นนั่นนั่นจีมัน นะ
เห็นอย่างมากินมัน
โอ้ยเพิ่นก็อยากละเห็ดแนวนี้มันหวานเนาะ
เด้อท้องมันที่เป็นที่
โอ้ ยงามหลาย ได้แกงแล้วละบัดนี้ได้แกงแล้ว ขอบคุณปู่ย่า ลูกให้หลานเนี่ยพ่อมาเจอ
ใส่เจ้าหาเลย
หึ บ่แล้วข้อยก็หาลงไปนี่แหละหาลงไป พี่น้องเลย <laughs> พูดนะ จ้าว่าเราออกแต่หึง
เป็นเสียที่นั่น
โอ้เป็นเสียเอ้า
อันนี้ก็เนาะ
นี่ก็เน่าหมูหนึ่งเลยบักใหญ่หนึ่งเลย ขี่มาช้าไป รู้หรือเปล่า ต้องลองเพลงอยู่ เราจะออกยอมนี่บริเวณนี่ค่ะที่เราเคยออกแต่เราจะออกหลามือคมนะ เคยมาออกอยู่สุปีพี่น้องแต่มาบ่ทันเรา เพีย แม่นเบิดเลยเพีย ก็เสียดายแต่ว่า บ่ทันแม่นห้องหันบ่มีคนขึ้นมาโอ้ยเต่าเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่งมาเบิ่ง รุ่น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  รุ่นว่าดอกนี่สิเอาได้บ่
บ่ได้
อือบ่ได้พี่น้องเอ้ย ได้เป็นเจ้า ปีหน้าออกหลายๆได้แม่เอ้ย ข่อยสิมาหาเจ้าอีกดอก เหลือไว้อีกบ่ มาบ่ทันเห็นใจเจ้า <laughs> ผมนี่ละสิออกที่หลังหมู่ทุกปีจำไว้โลดนะ
พี่น้องสองดอก
เห็ดเพิงเขา เอาได้บ่โอ้แข็งแข็งอยู่
ใหม่ๆสดๆจริงๆ
เยี่ยม
พี่น้อง ยิงนกยุง แล้วก็พอมันน้ำเดือมูนึง
โอ้ยแต่ดีตนสัตว์แท้พี่น้อง มึง บ่มีผู้ใดมาพอแล้วเอาได้บ่ตู้ได้อยู่นกเนาะโอ้นั่นน่ะ
ได้อยู่
แกงได้แกงได้ ได้อยู่ได้อยู่ อืม อืมยุงยักษ์ยุงยักษ์ เบิ่งอีกเบิ่งอีกเบิ่งอีกมีอีกบ่ โอ้เปียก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  โอ้ยสวยสวย โอ้แดดเนี่ย
เดี๋ยวทอดอะไรพี่น้อง
อืม อืม เดี๋ยวมือเช้าไหม บอกว่าเยอะมือเช้าบ่ได้ดอกแถวกูเลี้ยงค้าน่ะ บ่ได้เฮ็ด เอาเฮ็ดหำฟันพร้อม
จำลงก็
เฒ่าแล้ว โอ้ เฒ่าแล้วเอ้ย พักยกกินข้าว โอ้ยมาพอเพิ่นก็เน่าเบิดพี่น้องเลย อืม แกงได้เบิดล่ะนี่ หมด อืมเอาไว้เป็นเจียโลดกินยากหลายก็ได้ญาติหมดญาติแมงเลย อืออืออือ อือ ว้าพี่น้องเอ้ย จ้าเพิ่นออกตั้งแต่เหิง นี่อีกบ่บุน่ะนี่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  ดอกนี้เอาได้บ่ แต่เอาได้บ่ อุ้ยได้ตุ่มเปะพี่น้อง บ่ฮอดบ้านดอกอื้อ อีหยังว่า
นี่ไง
เห็ดเผิ่งเขานี่น่ะเน่าเบิด เน่าโมบ่ใหญ่เลย งัวงมงัว แต่ก็พ่ออีหยังบุพี่น้องเอ้ย <laughs> เที่ยงแดดจัดจ้านดีเทิงมื้อน่ะ
เดี๋ยวที่กินแปะ
แต่ นี่หยัง โอ้ เห็ดเผิ่งเขาเด้อน่ะ เห็ดเผิ่งฝ่ายแต่ แล้วยังมีหมู่อีกดิ มันมันหยัง บ่แม่น ต้นหยังน่ะ ดอนดอนนี่ดอนเห็ดเผิ่งฝ่ายนั่นน่ะดอน เขาเคยมาเก็บเอาอยู่นี่ นกยุง
ตัวหนึ่งพี่น้อง
นกยุง พ่อก็รุ่นเจ้าของนี่ล่ะ
ของอย่างนี้หนุ่มๆเนี่ย
บ่ <laughs> บ่ยอมรับว่าเจ้าของเฒ่าติ
ไปหาตัวอีก
เย้ ดูคมกับพ่อดอกพอเอาได้อยู่พี่น้องเอ้ยบัดข่อยพ่อเบิ่งแน่กว่า อืม กว่า เจอไม้งามยามกวานบิน <laughs> ฝุ่น <laughs> หยาดหมดหยาดแมงกินก็คือสิเอาบ่ได้ดอกอื้อไปเป็นเชี่ยเป็นเชี่ย เกิดหลายๆเด้อปีหน้าแม่เอ้ย แต่อีกตัวหนึ่ง <laughs> ปลาเป็นปลาเลยมาเหลียใจแห้งแท้เนาะบัดนี้ กว่าเน่าเบิด กว่า เน่า แบบนี้ก็เน่า ไว้เป็นเชี่ย ปีหน้าเราได้เกิดหลายๆ หมู่เดียวเต็มตาโลด กว่า <laughs> เสียดายแฮะ ตอนหนุ่มๆเฮาก็บ่พ้อกัน ขึ้นไปทางพุ่นด้วยตัวหาเบิ่งเบิดแล้วติ เน่า นั่นก็เน่าซั่น แต่เนาะอันที่บ่เน่านี่เนาะ ที่ผมพ้อก็เน่า ที่พ้อดอกจั่งใดเนาะจั่งค่อยสิบ่เน่าเนี่ยเนาะ เห็ดละโงกโปลิโอพี่น้องสิกล้าเอาเราอยู่บ่เอาดอกบ่เอาดอกปล่อยแล้วไว้ <laughs> ไว้แล้วเป็นเสียซะอยากออกไรแต่รู้สึกว่าฝนทั้งผู้แลนค้าบ่ใกล้ปานใดเด้อพี่น้องเอ้ยปีเนี่ยไปก็ไม่เห็ดพอเนี่ยออกหลายอยู่แต่เห็ดอื่นๆนี่บ่ได้กินดอกได้กินก็พอได้แกงนี่ละบ่พอได้ค้าได้ขายดอกคันผู้ใดมาหาค้าหาขายก็ได้แต่ว่าคันหูจักห่มจักหม่องก็พอได้กินอยู่พี่น้องเที่ยงบ่ายค่อยแล้วพี่น้องเอ้ยก็สิพากันลงแล้วล่ะพากันอวยแล้วล่ะจ้ามื้อนี้ก็สมอยากอยู่ดอกพี่น้องได้อยู่ดอกแกงหม้อบักใหญ่หนึ่งพุ่นละสองคนผัวเมียเนาะจ้ะมาหาเห็ดฤดูที่มันหลาแล้ว <laughs> ต่อไปก็สิลงน้ำหาปลาคือเก่าละจ้าพี่น้องวันนี้เขาก็สิอวยโค้งลงเมื่อแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยเป็ดที่เนี่ยมาเก็บให้เบิ่งแล้วล่ะเก็บเห็ดอันอูแลนค้าเขาอะต่อไปก็สิไปหาอีหยังสิไปเฮ็ดอีหยังก็คอยติดตามกันยาวๆต่อไปเนาะค่ะตอนแต่ตอนนี้นี่ก็สิเป็นช่วงลงน้ำหาปลาบัดนี้ก็บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปปานใดดอกพี่น้องเพราะว่าเฮาเฮ็ดงานเกี่ยวอยู่กับน้ำกับท่าเนาะค่ะบ่ค่อยสะดวกในการถ่ายคลิปปานใดก็สิเป็นคลิปช็อตคลิปเอ่อเล็กๆน้อยๆเท่าละก็สิให้มาเบิ่งเป็นขั้นเป็นตอนไปซะละค่ะมื้อนี้ก็ที่ขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุขสุขผู้ทุกคนเด้อค่ะเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้กับช่องน้อยๆนำเด้อค่ะโดนๆลงคลิปเทื่อนึงค่ะพี่น้องย่านพี่น้องลืมกันค่ะคลิปนี้ก็สิกลับบ้านก่อนพ้อกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ